นี่คือเหตุผลปล้นธนาคารที่เอียงวะมากที่สุด ในปี 2016 นายลอเรนซ์ จอห์น ริปเปิลชายอเมริกันวัย 70 ปี ได้ก่อเหตุปล้นธนาคารแห่งหนึ่งในประเทศสหรัฐอเมริกา ในการเขียนโน้ตส่งให้ธนาคารว่า ส่งเงินมาซะผมมีปืนนะ จากการกระทำนี้เขาได้รับเงินราวๆ 3,000 ดอลลาร์ แต่แทนที่เขาจะรีบหนีไปให้ไกล นายริปเปิลกลับนั่งรออยู่ที่ล็อบบี้ และได้มอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจในตอนที่ตำรวจมาถึง โดยบอกว่าเขาคือคนปล้นธนาคารคนนั้นเองแหละจ้า และหลังจากที่ถูกจับกุมตัวเขาก็ได้สารภาพว่า ก่อนหน้านี้นั้นเขาทะเลาะกับภรรยาที่บ้านก่อนจะออกมาปล้นธนาคารก็ได้เขียนข้อความไว้ให้กับเธอว่า ยอมติดคุกดีกว่าอยู่ที่บ้านอีก อย่างไรก็ตามนะคะ การปล้นธนาคารก็ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย โดยผู้พิพากษาศาลแขวงสหรัฐได้พิพากษาให้นายดิปเปิลต้องกักตัวอยู่ที่บ้านเป็นเวลา 6 เดือน และถูกคุมความประพฤติ 3 ปี รวมถึงทำงานเพื่อสังคม 50 ชั่วโมงด้วยค่ะสำหรับนายดิปเปิลแล้วนี่อาจจะแย่ยิ่งกว่าการติดคุกก็ได้นะ <laughs>